ให้พี่เอฟ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วบอก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออนี่พี่น้องกดซะกดซะได้บาทนี่อืม
กดเข้าลิงก์เลยแล้วก็บอกแจ้งว่าแจ้งแอดมินว่าขอโปรของน้องก้องวายุหน่อยค่ะ
พิมพ์ไปว่าขอโปนพญาเซิงกันเลยครับผม
อ่ะพญาเซิงโอเคขอโปรพญาเซิงนะคะอ่ะขึ้นแล้วค่ะ
ขอโปร ภาษาภาษาไทยเอิ่นพญาซึง
ครับผมเซิงเซิง
เขาว่า
อ๋อ เป็นภาษาลาวเหรอภาษาอีสานเราเรียกว่าอะไร
ภาษาอีสานน่ะพญา
พญาซึงโอ้
ก็เหมือนพญาเซิงอยู่ดี
เขาบอกพูดไทยให้ฟัง
ได้ยินครับผม
พูดไทยให้ฟังหน่อยค่ะจะสั่ง
พูดไทย
บอกโปรเป็นภาษาไทยดีกว่า
บอกโปรภาษาไทย
อ่ะ
เขาละ
บอกโปรเป็นภาษาไทยหน่อย
เริ่มต้นจากสวัสดีครับ
โอ้ย
เออ
ไม่เอาโปโปอนกุ๊บกุ๊บคำเนียเด้อ สวัสดีครับ
ซื้อค่ะซื้อเลยไม่ต้องทำอะไรซื้อเลยค่ะซื้อก่อนเลย
สวัสดีครับ
เออ
แค่คำเดียว
หัวรัดเหรอเพื่อนวะ
แต่เลยสิว่าได้ว่าตัวเออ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 
อ่ะทุกคน
อ่ะโอเคโอเค
อ่ะทุกคนเงียบๆอ่ะ
เงียบ
ไปค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่กับ กาแฟ โสม
ๆบอกคอย
ผมมาอยู่กับกาแฟ โสม
โฉม
โฉมโฉม
โฉ
ชอ
ชอชิง
ชอชิง
ชมเอ้ยชม
โฉม
โฉม
เออ
ผมต่อราคาให้แล้วนะครับ จากเดิมตอนที่แล้ว สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ผมไปหักคอมานะครับ ผมไปหักคอบริษัทมา แถมหนึ่งนะครับผมได้สอง ชุดใหญ่นะครับผม พอได้
พี่ก้องคะไม่ได้ยินเลยค่ะรีเออเพิ่มวอลลุ่มหน่อยได้ไหมคะ เอาใหม่ค่ะอีกหนึ่งรอบ
สวัสดีครับพี่น้อง
ไม่ใช่
ภาษาไทย
ภาษากลางค่ะภาษากลาง
ภาษากลางค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
เออ
ตอนนี้ผมอยู่กับกาแฟ
โฉม โฉม
โฉม
อืม
นะครับ ตอนนี้ราคา เริ่มต้นอยู่ที่ อยู่ที่ นะครับสองเก้าเก้านะครับผมแต่ว่าผมไปหักคอจากบริษัทมาโดยตรงโดยเมื่อกี้ไลฟ์ออกสดด้วยนะครับผมผมหักคอแบบ นะครับ ได้หนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมกดตะกร้าเลยครับ มุง มุง
กดลิงก์บอกเขากดลิงก์
กดลิงก์นะครับผมอย่าลืมกดลิงก์ด้วยนะครับผมโอ๊ยเจ็บกกลิ้นเนะเนาะ อ้าวกดพี่น้องมานี่กดลงไปกดสนาสนายมานี่อืม
กดลิงก์แล้วก็บอกให้โปรน้องกล้องโปรน้องกล้องโปรน้องกล้อง
กดลิงก์นะคะ
โปรพญาเซิงนะครับผมผมไปหักคอมาแล้วนะครับผม
กดลิงก์ได้เลย
กดลิงก์ทักแอดมินไปแล้วก็บอกว่าโปรของพญาเซิง
แม่ครับ
เพิ่นว่าเว้าดังๆแน่บ่ได้ยินว่าหั่นน่ะ
เออ
อ๋อ ผม เป็นคนพูดน้อย พูดน้อย เรียบร้อยน่ารักนะครับ
กดลิงก์ที่น้องปักหมุดให้ได้เลยนะคะกดลิงก์ที่น้องปักหมุดให้ได้เลย
ครับผม
แล้วก็กดเข้าไปแล้วบอกว่าขอโปรกาแฟของพญาเซิงหน่อยค่ะ
ใช่แล้วครับผม
เออ
เอ่อย้ำนะครับผมว่ามันมีร้อยชุดจริงๆ
ใช่ค่ะ
แอดมินไล่ตอบอยู่นะคะพี่ๆค่ะทักเข้าไปแล้วก็แจ้งว่าขอเปอร์เปอร์
อืม
โอ
ขอโป้รค่ะขอโปร
ผมบอกแล้วว่าคุณพูดไทย
คนอันนี้ก็จะมีพูดอ่าคนไทยหัดพูดลาวก็
มาเรียนกับผมไหมครับ
อร่อยไหมคะพญาเซิง
อืม อร่อยนะครับผมเป็นกาแฟที่ คุณภาพนะครับผมรักษา
ปากลิ้นยังเรา
รักหุ่นรักงามรักสวยมักรอ
อ่า
อืมเป็นกาแฟเป็นเกรดนำเข้าเป็นอาราบิก้าแท้เลยนะบอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก
นี่ครับผม
เบิ่งที่น่ะตั้งใจฟังขออีกบาทนึง
มีปุ่มเพิ่มเสียงให้ไอ้กล้องแน่
นี่ เห็นบอตั้งแต่ วิธีจิ้มกาแฟแล้วก็หูเลยว่าแสบค่ะ
ไม่มีไมค์เหรอ
ตัวนี้นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลนะคะคนที่เป็นเบาหวานความดันไขมัน
ใช่ครับ
กินได้หมดเลยนะคะ
ครับผม คนที่เป็นเบาหวานเป็นไขมันเป็นโรคนั่นโรคนี่
อ่าฮะ
สามารถ
อ่ะ
ฉันได้นะครับผม
กิน
อ๋อกินได้นะครับผม
โอเค <laughs> พูดไทย
อืม
สวัสดีจ้าพญาเซิง
อืม
เสียงเบามากไปครับ
เสียงเบาเปล่าครับ
แมน
อืมผมพูดดังเลยเด้นี่
ตอนตอนพูดไทยไงเสียงเบา
อ๋อมันไปเบาตอนพูดไทยใช่ไหม
ตอนพูดอ่าพูดภาษากลางอ่ะ
มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ
อ๋อ มีเก็บปลายทางน้ำเนื้อครับ <coughs> กาแฟ
กาแฟ
โฉม
สูง
ชอชิง
โฉม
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 โอ้ย ภาษาบ้านผมก็โสมเนาะ
โฉมโฉมฉอชิงค่ะ
อันกาแฟ
ตัวนี้นะคะวันนี้กล้องขอโปรให้นะคะเป็นโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ครับผม หนึ่งแถมหนึ่งนะครับผม ราคาปกติก็อยู่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมแต่ว่าไม่ขายนะครับผมโปรพญาเซิงนะครับผมเซิงเซิงนะครับผมแค่นั้นแหละฮะหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมโปรพญาเซิงนะครับผม จิ้มลิงก์เข้าไปละทักบอกเพิ่นเด้อเพิ่นสิบ่ฮู้ได้ว่ามาจากพญาเซิงเด้อโปรพญาเซิงเด้อนี่เด้ออืมเพิ่นก็สิ ปึ๊ดมาโหลดให้สองอันผู้นี้พี่น้อง
อืม
ซื้อไปกินโลดมันสิได้จอยมันสิได้หุ่นสวยหุ่นงามนะครับผมรักสวยรักงามอย่าลืมนี่
โฉม
โฉม
กาแฟโฉม
โอ้ย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวแปลเป็นภาษาไทย เดี๋ยวซับไทยให้กาแฟตัวนี้นะคะ เป็นกาแฟคุมหิวช่วยลดหุ่นนะคะทานแล้วก็คือลดน้ำหนักได้
เออ แม่นครับผม อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์นะคะ
แม่นครับผม
คนที่เป็นเอ่อมีโรคประจำตัวเบาหวานไขมันความดันก็คือกินได้นะ ใครอยากหุ่นดีนะคะ รีบกดเข้าไปในลิงก์เลย
ทานแล้วน้ำหนักลดไปสามโลคุณเอาว่าสัน
โห
โอ้ เห็นไหมมีคนมารีวิวด้วยจึ้งมาก เพราะว่าน่าจะเป็นลูกค้าก่อนหน้านี้อ่ะเออที่เขาสั่งไป
สั่งเลยครับผม
รีบๆไปสั่งใช่ให้พี่เขาถ้ากินแล้วดีเนี่ย
ต้องสั่งนะฮะ
แนะนำ เอฟ ต่อเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย
ในเม้นไม้ฟังหน่อยครับว่าสั่งแล้วเม้นไม้
อ่ะ
อ่ะ
ฟังหน่อยครับ
ใครใครสั่งแล้วแซ่บบอ
อืม
อร่อยไหมคะ
ใครใครกดสั่งแล้วพิมพ์บอกหน่อยนะคะ
อร่อยครับผม เพราะว่ากาแฟมันไม่มีน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผม คน คนที่ สิว่าจังไหนวะ สิบอกว่าจังไหนพี่น้อง
อืม
ผมกับบ่ได้มักกาแฟดอก
อืม
แต่ว่า มันกินแล้วติดจังไว้หนัง
อืม
กินแล้วมัน คือจังสิบ่อยากอีหยังนี่ล่ะคือยังกินข้าวมาแล้วนี่ล่ะกินซองเดียวนี่นะ
อ่า อืม
คือยังกินข้าวมาแล้วนี่คือจะกินข้าวแน่นขนาดนี้ได้เลยนี่แต่ว่าคือยัง มันกับกินได้เรื่อยๆไหม
อ่า
คือตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราแบบว่าคุมหิวอิ่มนานด้วยนะ
อ่า
อิ่มนานมาก
อ่าขออนุญาตซับไตเติลภาษาไทยก็คือน้องบอกว่าปกติอ่ะน้องอ่ะก็ <laughs> ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้กินกาแฟบ่อย แต่ว่าพอกินตัวนี้เข้าไปปุ๊บ อร่อยติดใจอยากกินอีก ถูกปะ
แมนครับ
อ่ะอันนี้เป็นซับไตเติลไทยให้ พี่ก้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ธรรมดา
จาก เจ็ดสิบสาม ตอนนี้เหลือ หกสิบแปดค่ะได้ผลจริง
แสงมันเยอะอยู่
ว้า
โว้วนี่บอกแล้ว
ว
อ่าใครนะคะที่อยากได้กาแฟดีๆสักตัว หรือว่าปกติมีกาแฟที่กินอยู่แล้วแล้วไม่เห็นผลเนาะ
แมนครับ
แนะนำว่าให้ลองกินกาแฟตัวนี้นะคะ กาแฟโฉมนะคะ จะบอกว่าตัวนี้คุมหิวอิ่มนานกินแค่ซองเดียวหนึ่ง